ซาวเลยครับฝ่ายแดงน้องบี แจ็คบางกะปิออกมาเลยครับ108 ปอนด์ครับ108 ปอนด์ น้ำเงินครับ เพชรนภาการลูกแม่ลำเพยนะครับ108เท่ากันออกมาเลยครับ
เอาก็ไม่ได้ใส่มงคลขึ้นไป
ได้ไม่ได้ยืนติดเวทีเลย ยิงเวทีเลยเอา
เอาเจ้าหน้าที่ที่มุมยกเก้าอี้ขึ้นมาหน่อยหนูยกเก้าอี้ให้นักมวยนั่งพักก่อน ให้นักมวยนั่งพักก่อน เดี๋ยวพอสัญญาณมาก็จะได้เริ่มไหว้ครู แล้วก็จะได้อัดไปเลย
รีบไปไหนผมไม่รีบไปไหนเลย เดี๋ยวดูนะข้าไม่
ก่อนที่จะทำแบบนี้
<laughs>